เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับทำเลสวยนะครับแปลงนี้ติดถนนใหญ่ อยู่อาศัยได้ค้าขายก็เหมาะนะครับเดินทางก็สะดวกไม่ต้องเข้าซอยลึก พื้นที่กว้างขวางนะครับ3งานกับอีก50ตารางวาขายเพียง 400,000 บาทเท่านั้นเอง3งาน50ตารางวาครับ ที่ดินติดถนนใหญ่มีบ้านหนึ่งหลังก็เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยได้เปิดร้านค้าร้านขายของร้านก๋วยเตี๋ยวมอมอครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงถูกต้องครบถ้วนนะครับ ทำเลดีอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านมีไฟเดินทางสะดวกสบายไฟฟ้าประปาพร้อม ห่างจากตลาดแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองตลาดใหญ่3กิโล เดินทางก็สะดวกนะครับเป็นพื้นที่สูงด้วยตรงนี้น้ำไม่ท่วมมาพื้นที่สูง สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับอยู่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ 400,000 บาทเท่านั้นเองยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ